ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สำหรับ ในหัวค่ำของ วันเสาร์วันนี้นะครับ ก็ เตรียมการเซต กับ Devil ห้าศูนย์ห้า นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สังเกตว่าผมจะวางตัวตัว จี พี เอส นะครับ ไว้ตรงแทบจะหลังสุดเลยนะฮะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมีอะไรมากวนมันนะฮะ แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ที่จะทำการเซต ตอนนี้ก็คือ arm เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ นะครับ ตัว arm arm servo ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็คือยังไม่ได้เสียบแบต อ่าอุ๊ย เดี๋ยว ผมต้องเอาแบตมาต่อก่อน แต่ว่าแบตไอตัว สามพันสามร้อย เนี่ยผมยังไม่ได้ไปเอาที่ร้าน เดี๋ยวผมว่าจะไปเอาพรุ่งนี้เช้านะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้แบตแบต พันแปดร้อย ทำการเซตไปก่อนนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ อันดับแรกนะครับ ที่เราจะทำการเซต อันนี้เป็นกล่อง เอช วัน นะครับ เราก็เปิดวิทยุนะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ ผมตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Devil ห้าศูนย์ห้า นะครับ ตรงนี้ นะครับ Devil ห้าศูนย์ห้า เสร็จแล้วนะครับ ก็ เป็น stick สอง ธรรมดาทั่วไปที่เขาเล่นกันนะครับ ไปที่พารามิเตอร์นะครับ นี่ stick สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ เปลี่ยนจากเฮลิคอปเตอร์ให้มันเป็น อ่า ให้มันเป็นเครื่องบินปีกนะครับ ปึ๊บนะครับ aerobatic นะครับ ชัวร์ไหม ชัวร์กดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เป็นเครื่องบินปีกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ชื่อเนี่ย เราก็ต้องไปตั้งใหม่นะครับ ผม ผมลืมไปว่ามัน มัน มัน มันยังไม่ได้ตั้งเป็นเครื่องบินปีกนะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โมเดล เอส อี แอล นะครับ เป็น Devil ห้าศูนย์ห้า D E D View เนี่ย อันนี้คือการเซตเบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องมาตั้งชื่อ ไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเซตต่างๆ ห้าศูนย์ห้า นะครับ เรียบร้อยก็เป็น มันก็จะขึ้นชื่อว่า Devil ห้าศูนย์ห้า แล้วนะครับ โอเค เป็นเครื่องบินปีกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ เอ่อ เสียบแบตนะครับ เสียบแบตเลย พอเราเสียบแบตแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟไฟที่ตัว receive อ่ะผมยังไม่ได้เอา arm ตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวประทานโทษ เดี๋ยวขอเอา arm ตัวนี้ออกก่อน arm ตรง servo กันห่างนะครับ เอาใหม่ ที่กล่องจะขึ้นไฟสีแดงกระพริบอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวต้องรอสักพักมันจะเซตตัวนะครับ อ่ะ นี่คือเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ที่กล่อง เอ๊ะ ไม่ใช่ที่กล่องที่ receive ของเจ้าไอ้ Radio Link นะครับ มันขึ้นไฟสีแดง เราต้องกดให้มันเป็นไฟสีฟ้านะครับ อ่า กดประมาณสักสองที เป็นไฟสีฟ้าแล้ว ตอนนี้ก็พอเราโยกนะครับ มันก็ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ ก็เริ่มการเซตได้เลย โน้ตบุ๊กพร้อมแล้วนะครับ นะครับ สาย สายที่ต่อเข้ากับตัวเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็เป็นสาย ยู เอส บี แต่ว่าผมต้องไปเสียบด้านนู้น แล้วก็เสียบเข้าที่ตัวกล่อง เอช วัน นะครับ ตรงทางตูดของ ของกล่องนะครับ ก็จะมีคำว่า ยู เอส บี เราก็ทำการเสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนี้กล่อง เอช วัน พวกรุ่นใหม่ๆเนี่ย คือมันจะทำสายตัว จี พี เอส ตัวเนี้ยยาว เพิ่มบางทีเราอาจจะต้องการต่อให้มันอยู่ข้างหลัง เผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า นี่เป็นโน้ตบุ๊กของผมนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้เซตเฮลิคอปเตอร์นะครับ โดยเฉพาะเลย แต่ว่าผมไม่มี ไม่มีโปรแกรม K-Bar นะครับ K-Bar ผมจะใช้เป็นตัว เอ่อ ตัวการ์ดเซตนะครับ ก็เปิดเว็บไซต์ทิ้งไว้นะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีเว็บโป้นะฮะ ผม <laughs> ล้อเล่นนะครับ พูดเล่น อ่ะ ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา ไอ้ของผมจะอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วลืมไปโทษที ถ้าเพื่อนๆไม่เห็น เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมพยายามที่จะขยายนะครับ อ่า ขยายไป Set เอช วัน นะครับ เปิดเข้ามาแล้วก็มาที่ตัวล่างสุดนะครับ เอช วัน Heli นะครับ มันจะขึ้นคำว่า คอม คอม สิบสี่ คอม สามสิบสี่ นะครับ ตรงทางด้านซ้ายตรงสีน้ำเงินนี่ครับ แล้วก็ Connect เลย แต่ถ้ามัน Connect ไม่ได้หรือยังไงก็แล้วแต่ก็คือเราต้องไปลงตัวอัปเดตนะครับอีกทีหนึ่ง มันจะอยู่ที่ผมโหลดมาตรงหน้าเมื่อกี้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ผมต้องลองดู ก็เหมือนจะได้นะ มันวิ่งไปจนจะเต็มแล้วนะฮะ อ่า สรุปแล้วต่อได้นะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ วิทยุเนี่ย สังเกตว่าเราโยก stick มันก็จะทำงานนะครับ ทีนี้เรามามาเช็คตรงตรง elevator ก่อน elevator นี่คือเลื่อนขึ้นไปเนี่ยมันต้องวิ่งไปทางด้านขวานะครับ แบบนี้นะครับ ลงก็คือจะหาย อ่า tail อ่า ถูกต้องนะครับ คันเร่ง ผิดนะครับ คันเร่งผิดแล้วก็ไป reverse ที่ช่องสามนะครับ reverse อยู่ไหน reverse reverse อยู่ล่างสุดนะครับ แล้วก็ไป reverse ที่ช่องสาม อันนี้เป็นการเซตเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ ถูกต้องแล้ว ส่วนอันสุดท้ายก็คือ aileron นะครับ อ่า ถูกต้อง ตอนนี้ในส่วนของสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวแรกก็คือผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเซตนะครับ ก็คือมันจะมีตัว bin normal จี พี เอส แล้วก็อ่า return home นะครับ ตอนนี้มันมันฟุกนะฮะ ก็คือได้แล้ว channel ที่ห้า ตอนนี้ channel อันต่อมา channel ที่เจ็ดนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็น arm motor ก็ตอนนี้มันยังไม่ทำงานนะครับ ผมก็ไปที่ channel ที่เจ็ดนะครับ channel ที่เจ็ดนี่ครับ aux channel นะครับ แล้วไป channel ที่เจ็ด channel ที่เจ็ดก็คือตัวนี้มันคืออะไร เอส ดับเบิลยู ดี นะครับ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็น เอส ดับเบิลยู ดี อ่า เอส ดับเบิลยู ดี สังเกตนะ พอผมโยกตัวนี้นะ จะทำงานแล้วนะครับ ก็คือโยกตัวนี้ อ่าทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ bin auto flight auto flight นี่คือผมจะใช้สวิตช์ข้างนี้แล้วกัน อันนี้ก็เป็น channel ที่แปดมันบอกที่หน้าจอว่า channel ที่แปดเราก็ไปที่ channel ที่แปดนะครับ เป็นอันนี้เป็นอะไร เอส ดับเบิลยู จี นะครับ เราก็ไปเปลี่ยนให้มันเป็น เอส ดับเบิลยู จี เอส ดับเบิลยู จี เอฟ จี โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็มาเช็คดูนะครับ อ่า ถูกต้อง ก็จะมีสวิตช์ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่ใช้งานได้ ตอนนี้เราก็ออกไปหน้าหลักนะครับ เราตอนนี้เราก็มากดที่ Start นะครับ Start Range Calibration นะครับ ก็กวาดให้หมดเลยนะครับ ตรงช่องรูตรงไหนอะไรยังไงกวาดไปให้หมด ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าโอเค มันก็บอกสถานะนะครับว่าตัวเลขซ้ายขวาอะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับ มีตัวเลขบอก โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ตัวที่กล่อง เอช วัน นะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟสีฟ้า แต่ถ้าเราสับตรงนี้มา ตรงกลางนะครับ มันก็จะขึ้นไฟสีสีส้มกระพริบ เพราะว่าจะหาสัญญาณ จี พี เอส ตอนนี้อยู่ในบ้านนะครับ มันหาไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น Return Home ตอนนี้เรามาที่ Normal นะครับ อันนี้อย่างเงี้ยคือใช้ได้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีที่กล่อง เอช วัน เนี่ยมันขึ้น ไฟสีแดงกระพริบอย่างเงี้ยตลอดเลย คือ มันมันเดี๋ยวเขียวมั่งเดี๋ยวแดงกระพริบเดี๋ยวเขียวมั่งแดง อันนี้คือ ต้องหาตำแหน่งติดตั้งกล่องตัวนี้ใหม่ละ อย่างเงี้ยคือได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยเห็นไหมพอมือพอมือผมไปลูบๆเมื่อกี้ เมื่อกี้มันมีสีแดงเข้ามานิดนึง มันมีสนามแม่เหล็กเข้าไปกวนนะครับ แต่เนี้ยคือโอเคใช้ได้นะครับ ขึ้นน้ำเงินค้างแบบนี้เลย ตอนนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็เราก็จะต้องทำการ setup นะครับ ผมจะ ไปแบบช้าๆนะครับ อันนี้คือเอาแบบรวบรัดเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ใช้พิกงพิกเกตอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าผมจะใช้ตากะเอา แล้วก็ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆจะ เพื่อนๆดูแล้วเนี่ยคือสามารถที่ไปต่อยอดได้นะครับ ใช้กงใช้พิเกตเอาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะ ไม่เสียเวลานะครับ ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเวลามีน้อยนะครับ แล้วก็ไปที่ install new helicopter นะครับ เสร็จแล้วไซส์นี้ไซส์อะไร ไซส์ห้าร้อยนะครับ เราก็เลือกให้ถูกนะครับ ตรงกลาง ห้าร้อย สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ อ่าถ้า calibrate อีกทีนึงนะครับ อ่า ตอนนี้ เรากดไปแล้ว เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ อ่า บอกให้เราทำอะไรแล้วก็ทำนะครับ แต่ถ้ามันบอกให้เราไปกินข้าวเราก็ก็ต้องไปกินนะ อ่า เสร็จแล้วก็กด start โอเคนะครับ แล้วก็ next ตาเนี้ยแหละ เราจะต้องเลือกชนิดของ servo นะครับ พอลำนี้นะครับ servo จะเป็นการวาง ตัวนี้อยู่ข้างหลังนะครับ สองตัวหน้านี่คือ จะจะจะเป็นค่อนข้างอาจะเป็นจะเป็นตัว Y ก็คือ servo ตัวที่หนึ่งอ่ะจะอยู่ข้างหลังว่างั้นเถอะอ่ะง่ายๆเลยหนึ่ง สอง แล้วก็สามทางด้านนู้นนะครับ ตัวที่หนึ่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็ไปเลือกนะครับว่า ตัวที่หนึ่ง นะครับ ตัวที่หนึ่ง อ่า มันจะอยู่ข้างหลังก็คือก็เป็นตัวบน นะครับ เป็นวางเป็นการวางแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็ถูกแล้วนะครับ เราก็ เราก็เสียบแบตแล้วอะไรแล้ว ตอนนี้เราก็มาตั้ง arm ได้เลยนะครับ โดยให้ swash plate มันเสมอ ตรงนี้ก็คือเพื่อนๆเอาไปต่อยอดเองนะครับ อาจจะใช้พิกงพิกเกตหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมก็จะใช้กาตาเนี่ยกะเอานะครับ อ่า ผมลองเร่งเครื่องดูนะครับ ผมลองเร่งเครื่องดูก็คือ swash plate มันลงนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้เราก็ไป reverse ตัวนี้เลยนะครับ อ่า เพื่อให้มันขึ้น อ่า โอเค ตอนนี้มันก็จะขึ้น ขึ้นแล้วนะครับ อ่า อันนี้คือผ่าน ตอนนี้เราเลื่อนมาตรงกลาง stick ตรงกลาง ใส่ arm ให้มันขนานที่สุดเท่าที่จะขนานได้นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อีก เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ให้ swash plate ให้ swash plate มัน มันเสมอหน่อย ตาเลงเอาก็ได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวใช้พี่เกตมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะ ใส่ยากนิดนึง ตอนนี้เราก็ลองโยก ดูนะครับ อ่า ฝั่งนู้นมันลงใช่ไหม อ่า ฝั่งนู้นมันลง ตอนเวลาเราโยก stick ขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป reverse นะครับ ที่ตัวขวาอีกทีหนึ่ง อ่า ตอนนี้มันก็จะได้ละ ตอนนี้พอยกขึ้นมันก็จะยกขึ้นพร้อมกันนะครับ สังเกตว่าสองตัวหน้าจะยกขึ้นพร้อมกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยยกขึ้นพร้อมกันแล้ว แต่นี้เหลือแต่ตัวหลังนะครับ เหลือแต่ตัวหลัง ตัวหลังก็ลองใส่เข้าไปดูนะฮะ เอาสติ๊กไว้ตรงกลาง แล้วก็ใส่ arm เข้าไป ก็จะฟิตๆหน่อยนะฮะ ก็ นี่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยปรับแต่งทีนึง พอเราลองโยกขึ้น อ่า ตอนนี้มันโยกขึ้นเป็นลง โยกลงเป็นขึ้นนะครับ แล้วก็ไป reverse สรุปแล้ว reverse ทั้งสามตัวเลยนะฮะ reverse ตัวล่างด้วยนะครับ โป๊ะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองเช็คดูนะครับ อ่า ขึ้นลงพร้อมกันแล้วนะครับ ถูกต้อง ทีนี้ เราก็ต้องมา มา มาดูแล้วว่า เอาตาเล็งนะฮะ ว่าตัวไหน มันต่ำสุด อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวหลังลงนะครับ มันจะมีที่ปรับ อ่า เสมอกันละ แต่นี้มาเล็งทางด้านหน้านะครับ เอาซ้ายขึ้น เอา เอา เอาขวาขึ้นนิดนึงนะครับ มันจะมีตัว ตัวทิมให้เราปรับนะครับ สามตัว ผมไม่ได้ใช้เมาส์นะครับ ผมก็จะใช้นิ้ว อ่ะ ค่อนข้างที่จะเสมอกันแล้วนะฮะ นี่ เอาดูง่ายๆเลยนะครับ เสมอกันแล้วนะครับ ทั้งทางด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง นะครับ คร่าวๆนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของพีทไม่ผ่านนะครับ อ่า ไม่ผ่าน ตอนนี้เราก็ต้อง ลองมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงในส่วนของ Collective มาที่ตัวตัวกลางนะครับ ดูซิว่าจะได้ พิสูจน์ไหม สรุปแล้วไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็คือเราก็จะต้อง ตั้งอาร์มใหม่ละ ต้องปรับอาร์มให้มันขึ้นมาอีก อีกฟันหนึ่งนะฮะ อ่า ปรับอาร์มขึ้นมาอีกฟันหนึ่ง ทั้งสามตัวเลยนะฮะ อ่า เพื่อให้มันใกล้เคียงพิสูจน์มากที่สุดนะครับ อ่า พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับซับทิมเอาอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะเสมอกันแล้วล่ะ อ่ะ โอเค แต่ผมว่าด้านนี้น่าจะต้องเอาลงนิดนึงนะครับ ผมก็กลับไปที่ สวอตใหม่ แล้วก็เอา เอานี้ลงหน่อยนึง ก็เอาตาเล็งดูนะครับ ก็ได้ ก็ได้แล้ว ตอนนี้เราก็มาที่ Collective นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Center นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่ามันได้ประมาณที่ศูนย์ไหม ก็ ก็ใกล้เคียงนะฮะ แต่ทีนี้ผมจะปรับขึ้นอีกนิดนึง อ่า ตอนนี้เรากะเอานะฮะ แต่เพื่อนๆใช้พิเกตเอานะ อันนี้ผมจะต้องใช้ความรวดเร็วในการเซต อันนี้ก็คือเปิดพิษบวก ผมว่าน้อยไป ดูลักษณะการเอียงของ grid base แล้วไม่น่าจะได้นะครับ อ่า นี้ได้แล้วนะครับ พิษลบก็บินเราบินเดินทางอะเนาะ เราก็ไม่ต้องใช้เยอะอะไรมากมาย แล้วก็เปิดไปเยอะๆหน่อย โอเค กะเอานะฮะ แต่ส่วนในเรื่องของพีทหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไปใช้พิเกตตั้งเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ ก็ในส่วนของหางนะครับ อ่า ตอนนี้ตรงนี้เราได้แล้วนะครับ เราก็ไปที่คำว่า tail นะครับ tail ตอนนี้ไม่รู้ว่า servo กันหางของเรามันเป็นใช้ความถี่เท่าไหร่นะฮะ เราก็ลองโยก โยกดู ก็ดูว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ อ่า เราก็ลองนิ้วไปแตะไอ้ตรง arm ดู อ่า ทำงานนะครับ แล้วก็ใส่ arm เข้าไปได้เลย แล้วให้มันอยู่ในตำแหน่งตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหัน หันมาทางด้านนี้เพื่อนๆจะได้เห็นนะฮะ อืม ทีนี้ในส่วนของ arm servo ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ โดยที่ให้ตรงชุดหางเนี่ย ตรง tail slide ตรงข้างหลังเนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ กลับข้างนะครับ เราก็ต้องไป reverse ที่ตรงในโปรแกรมนะครับ ตรงนอให้มันเป็นริวนะครับ มันก็จะกลับไปอีกทางหนึ่ง ตอนนี้ limit ไม่ได้นะครับ ข้างล่าง ข้างล่างเราก็ต้องมาตั้ง limit นะครับ limit ก็ left right นะครับ เราก็ปรับเอานะฮะ ตรงนี้ ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรงด้านขวานะครับ right รู้สึกว่ามันจะยันนะ ยันแล้วก็ลดลง อ่าแล้วก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ finish นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้น แต่ว่าในเรื่องของเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการ calibrate นะครับ calibrate sensor นะครับ ก็ไปที่เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วทีนี้เราก็มาที่คำว่า start นะครับ พอกดคำว่า start เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คือพร้อมที่จะ calibrate แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมจะ calibrate แค่เหลือขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนนี้ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการ calibrate ก็คือเนี่ยครับจับฮอหมุนไปมานะครับ จนกว่าที่สีส้มในแคปซูลจะวิ่งจนเต็มนะครับ เอาไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไม่ต้องใช้แบตเมื่อกี้แบตร่วงนะฮะอ่าตอนนี้ก็ flip กลับหลังนะครับ อ่าตอนนี้ก็ flip ข้างนะครับ แล้วก็ข้างนี้ปึ๊บ ตอนนี้ก็มาหงายท้องแล้วก็หมุนนะครับ หมุนมาแล้วก็หมุนไปนะครับ อ่า flip หน้านะครับ ตอนที่หงายท้องอยู่ อ่า ตอนนี้พอตรงนี้มันจะขึ้นเป็นแคปซูลเต็มเต็มแล้วนะครับ ก็คือเราก็กดตรงโอเคได้เลยนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แคปซูลตรงนี้ก็จะวิ่งเต็มนะครับ แล้วก็กดโอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการเซต ตอนนี้เราก็ต้องลองไปปั่นรอบนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็มาบอกกันเพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือเพื่อนๆก็ไปต่อยอดเอาเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปปั่นรอบ แล้วก็ดูการกันของ swap plate มันถูกทางไหมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ลำต่อไปก็จะเป็น Schweser แล้วนะครับ แล้วก็ต่อด้วย เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เดี๋ยวรอชมคลิปนี้ในวันอาทิตย์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ